Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับรอบสำคัญที่สุดฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์รอบแจ็คพอต หนึ่งแสนบาทเอาไปได้หรือไม่เลือกคนเก่งๆมาแล้วสองคนที่จะช่วยคุณนะครับผมวิธีการเล่นชื่อขึ้นมาข้างหลังที่จอทีวีคุณไม่เห็นคุณนั่งอยู่ตรงนี้สองคนนี้เขายืนอยู่ตรงนู้นเขาเห็นชื่อ
จ้ะ
เขาจะใบ้โดยที่เขาจะไม่ฝ่าวหมายความว่าพ้องเสียงไม่ได้ภาษาอังกฤษภาษาไทยแบบเบิร์ดกับนกไม่ได้หวนคำไม่
ไม่ใช่เบอร์กับโนเบอร์กับฮาร์ด
เบิร์ดกับฮาร์ดไม่ได้นะครับสุเมธอันเดอร์ปังได้นะครับเอาเล่นกันเข้าไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าใบ้เรื่องของผลงานเขาเขาเป็นแฟนใครเขาทำอะไรยังไงพูดได้เลยคนนี้ตอบถูกหนึ่งชื่อได้ สองพัน บาทนะครับถ้าคุณเห็นว่าชื่อมันยากคุณบอกให้เขาส่งซิกมาให้เขาพูดคำว่าข้ามจะมีชื่อใหม่ขึ้นมาทันที เก้าสิบ วินาทีเราขอแค่สิบชื่อนั่นหมายความว่าชื่อหนึ่งเก้าวินาที
อุ๊ยมันเป็นไปได้
ถ้าได้สิบชื่อเมื่อไหร่รับไปเลย หนึ่งแสนบาท มั่นใจนะเตรียมกันเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มกันเลยซุปตาเต็มสิบ พร้อมเตรียมตัวเริ่ม
เออแฟนเก่านายนภัส
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
เป้งไป
สามหนุ่มสามมุมพี่คนโตคือ
แท่งศักดิ์สิทธิ์
อบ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 
กว่าจะเจอกันมาตั้งนาน
พี่กบกบทรงสิทธิ์
เออ
เออไป
เออสาวพันปี
อ่า
กระอะไรนี่
กระ
สัตว์
กระต่าย
อ่ะ
ตายเออ
ตายอะไร
ตายอะไรตายอะไร
ต่ายเพ็ญพัก
เออ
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 ที่เขาให้ขายกัญชาเข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ข้ามข้ามข้าม
เออเธอพูดว่า แฟนไอโอบตอนนี้
มาปลาง
ปราง
ฟังอะไร
ปลางเลยที่ปลาง
ปืนมาจาก เออไม่ได้เหรอเออเออ
อ้าวไม่ได้พร้อมเสียงครับไปครั้งอันต่อไป
นักเทนนิส
ดง
นักเทนนิสนักเทนนิส
พลดอนศรีธพันธ์
เออ
เออไปเร็วเร็ว
เกาหลียูทูบเบอร์
อาจองคันแลน
M N O P และตัวอะไรต่อ
คิวคิวโอคิวเคโอป้า
เออ เออ
เออ
โอเคไปไปไป
เออ แฟนเก่าโจอี้บอยฝรั่งลูกครึ่ง
ปูปยาสวนดอกไม้
เออ
โอเคไปไปไป
นางงามจักรวาลคนแรก
ว้ายปุ๋ยพรทิพย์
ไม่ใช่แม่
ไม่ใช่ไม่ใช่นาไม่ใช่นาน้องของพ่อเรียกว่าอาอะไร
อา
อา
อภัสราหงสกุล
อา
เออ
ไปไปไป
วงวงดนตรี
รูปท็อปรูปท็อป
ข้ามข้ามข้าม
ครับครับ
ข้ามข้ามข้าม
ร้องเพลง
ถ้าฉันคิดถึงมากกว่านี้เออ
พ่อแม่เดอะทอยแม่เดอะทอย
น้องสาว
จันจันบุญสูงเนิน
ไม่จะพูดถูกเนื้อถูกแล้ว
น้องสาวน้องสาว
นิตยาบุญสูงเนิน
เออ
ไปไปไป
ไอ้แฟนฉันเล่นแฟนฉัน
แจ็คแฟนฉันแน็กชาลี
ไม่ใช่เออ
แจ็คชาลี
อ้วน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 
ร้องเพลงลดเลือดกรุ๊ปบี
ยูทูบเบอร์อยู่ เออ
เอิร์ก
แตกไหมแตกไหม
มันมีโอกาสนะมันมีโอกาสนะ
เฮ้ย ได้เปล่า
ได้นะ
ได้สิ
เขาพูดว่าเอิร์ธ
เออชาลิสา
เอิร์กไม่ครบใช่ไหมได้ไปทั้งหมดกี่คน ได้ไปทั้งหมดเก้าข้อ เหลือแค่ชาลิสาเท่านั้นเลยถ้าออกมาปุ๊บ
เอิร์กหลุดออกมาแล้วว่า
มีสิทธิ์ได้อะด้วยมีสิทธิ์ด้วยเพราะเขารู้ดาราเยอะมากใช่
เลยโอ้โหหมดเลยอ่ะเอิร์กอะทำไมไม่พูดออกมาแล้ว
ได้ยินเสียงออดก่อน
โอ้โหไม่ทันเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้รับกลับบ้านไปเก้าข้อ
จริงไม่ทันไม่ทันชิ
หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
เก่งมากเก่งมาก
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยอันนี้ก็ใบ้เก่งอันนี้ก็ตอบเก่งขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาปาร์ตี้กับผมนะครับ
เก่งมากเก่งมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมทางบ้านครับอย่าลืมสมัครเข้ามานะครับตาม ไลน์ Official ของเราเลยนะครับอยากให้เอาเงินแสนไปใช้พบกันใหม่ที่ดาวฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ วันนี้สวยหล่อกันทั้งบ้านเลย ต้องขอบอกเลยคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆคือคุณบิ๊ก
ทำไมครับ
อยู่ดีๆก็ดูหล่อขึ้นมาไม่รู้ยังไงอยู่ในหมู่มวลนี่คุณฉายแววมากเลยนะฮะ
นี่เอาจริงๆแยกไม่ออกเลยคนไหนว้าว
อ่ะ แล้วเวลาคุยเวลาคุยเหมือนคุยกับง่ามจักรแล้เลย
ถ้าต้องได้ถ้าต้องได้
คิงคอง
ไม่ใช่
ประเทศประเทศ
ผมจะเอา
ปนยะ
ไป
เออปักเออ ปัก
ห้องเข้า แปรงสีฟันของริวเป็นไงบ้าง โอ้โห
เฮ้ยเลย
นึกว่าทิ้งโป๊ะไว้กลางทะเล
แต่หนูอย่าไปโกรธเขา
ทำไมอ่ะ
ทำไมคือฟันยาง
เออ
นางวาดฟันแดกคูล่า